สวัสดีคุณกำลังอยู่กับ BananaMaxTV และนี่คือรายการเปิดบริสุทธิ์ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
มาไกลใช่
มาไกลเพราะว่าเรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการเปิดบริสุทธิ์เรียกว่าอะไรเนี่ยมาเป็นถาดแบบนี้ มันคือตำถาด
ส้มตำถาดใช่ป่ะ
ที่นี่คือร้านจ๊าดส้มตำถาดแซ่บต้องลอง ได้ยินข่าวว่าเป็นสาขา2ใช่ไหม
สาขาแรกเพราะว่าชื่อนี้เป็น
อ๋อที่แรก
ตั้งใช่
อ๋อเป็นที่แรก
แล้วก็เปิดที่นี่เป็นวันแรก
วันแรก
โคตรบริสุทธิ์เลยครับ
เยี่ยมไปเลย ขณะนี้เวลาบ่าย 2:33 น.มันเป็นเวลาเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับการมาแดกส้มตำถาดแบบนี้นะ
ใช่ซึ่งเป็นของที่บริสุทธิ์เพราะว่ายังไม่มีใครกินมาก่อน
ใช่
บนโต๊ะนี้
ไม่มีใครแอบกินแดกก่อนใช่ไหม
นี่ไง
มันไม่บริสุทธิ์แล้วหนึ่งอย่าง
อันนี้ไม่บริสุทธิ์แล้วเอาไปเก็บ
เมนูที่ร้านเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะ
โดยเฉพาะส้มตำนี่มีหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นตำปูปลาร้าตำแตงปูปลาร้าตำซั่วปูตำมาม่า
ตำมาม่าปูปลาร้าตำถั่วปูปลาร้าตำมะม่วงปูปลาร้าตำกระท่อมปูต
ตำ มะม่วงตำกระท้อน
ไม่มี
ำกระท้อนปูปลาร้าตามฤดูกาล
กระท้อนกระท้อน
มันมาตำกระท่อมแต่นี่ดูพิเศษไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนมัน
ใช่ค่ะ
นี่
คือ
ใครที่เติมน้ำมันปั๊มเชลเป็นประจำนี่คงจะคุ้นเคย
หอยแครง
ตำหอยแครง
ซึ่งยังไม่เคยกินเหมือนกันยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน
เป็นหอยที่นอนตรงๆไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมเหรอครับ
หอยตะแคง ผีเขี้ยวเลย
สำหรับที่ตั้งของที่นี่ถนนพญาสัจจา 6ตรงข้าม
ตรงข้าม ไทยประกันชีวิต
ไทยประกันชีวิต
ไทยประกันภัย
เดินทางมาจากกรุงเทพนี่80 กิโล
บอกว่าในกรุงเทพเวลาเรารถติดเวลาเที่ยงออกมาเจอรถติดมันก็45นาทีครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น
เพิ่มเวลาอีกนิดนึงนั่งรถมาแค่40กว่านาทีเนี่ยมาถึงชลบุรีเพื่อจะลองของใหม่
กับจ๊าดส้มตำถาด
ผมว่าเรายิ่งพูดมันจะยิ่งเย็นไปเรื่อยๆเรา
โอเคก่อนที่จะแดกผมว่าเราต้องมี
แจกอาวุธ
กะละมังคนละใบเรามีทีมงานนะเรามีทีมงานมา หลายคนแต่บอกไว้เลยว่าของเหล่านี้ในทีมงานวันนี้ทีมงานจะไม่ได้กิน
ก็ ไม่ต้องอ่ะ
เพราะว่าไม่มีสำหรับทีมงานวันนี้เราจะขอทำงานเองเราจะไม่รบกวนน้องๆงานมันดูหนักหนาเลย
หนักมากด้วยทางเยอะนี่ยังเสิร์ฟไม่หมดนะ
เราควรเริ่มจากอะไรดีล่ะ
ตำหอยแครง
เชิญเลย
คือการที่จะทานตำหอยแครงให้ถูกต้องเนี่ย
อ่ะลอง
คือเขาใส่อะไรมาเราต้องทานให้หมด แม้กระทั่งเปลือก
คุณประภาพเชิญก่อนเลยครับ
คุณประภาพจะต้องทานเปลือก
พอดีไม่เป็นคนไม่ทานอะไรแปลกๆเหมือนพี่เอสเลยค่ะพี่อ่านเชิญค่ะ
การที่สาวๆได้ทานเปลือกหอยแครงเข้าไปเนี่ยจะทำให้หอยของคุณนี่แข็งแรงเพิ่มแคลเซียมให้กับหอย
แข็งแรง
อันนี้น่าจะอร่อย
ของคุณ ผมกระซวกมันไม่ได้แน่ๆน้ำนี่เรียกว่าเข้มข้นมาก ผม
น้ำหอย
น่าจะเป็น ในช่วงรอบเดือนใช่ไหม
หอยสดเลือดสาด โอ้โห
ใช่
อืม ยังไงพี่
ผมนึกว่าจะเค็มกว่านี้ซะอีก
อ๋อนี่ไม่เค็ม
ใช่มันเป็นมิตรกับไตนะ
โอ้เยี่ยมเลยเพราะว่า
ถือว่าเป็นรสชาติที่กลมกล่อมได้ที่คนอื่นสามารถลองได้โดยเฉพาะมิสเตอร์เอสกิโม
ผมปกติจะไม่กินหอยตำ
แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ปกติ
ก็ไม่กินผมมีอย่างอื่นที่ให้ลองอยู่ขอตำไทยหน่อย
รสชาตินี่ถือว่าคนอีสานแบบผมนี่โอเคเลย
อันเนี้ยมันจะไม่แปลกประหลาดเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนกินของแปลกไม่เป็นอันนี้มันคือส้มตำไทย ใส่ไข่เค็ม อันนี้ก็แปลกแล้วสำหรับผมปกติกินส้มตำที่แปลกๆไม่ได้แต่ถ้าตำไทยแล้วไม่อร่อยมัน
ก็คือคงไม่ต้องไปตำอย่างอื่นนะ
ก็คงจะไม่ต้องขอมานี่แหละ
คงไม่ต้องไปตำอย่างอื่นแล้ว
เพราะฉะนั้นผมจะลองดูว่าเป็นรสชาติที่ผมชอบหรือเปล่านะครับ โอ้โห ดูจากสีแล้วก็ดูจากน้ำแล้วนี่
มีความเข้มข้น
สุดยอดอันนี้ไม่ได้หมูไม่ได้ชมอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามัน
คำว่าสุดยอดไม่ใช่คำชมอย่างเดียว มันเป็นคำชม
ไม่ใช่ เอาเหรอชมก็ได้คือจะบอกว่าเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันครบหมดเลยอะ
ว้าว
ลองให้จะรู้กินไหม
ไม่เราไม่กินส้มตำ กินแบบสุภาพชน
เป็นคนไม่กินส้มตำ
ไม่กินเลย
ทำไมถึงไม่กิน
มันไม่ใช่อาหารของเรา
ฉันว่าหน้าตาเธอเหมือนจะกินส้มตำปูปลาร้าด้วยซ้ำเป็นพวกคนแปลกคนแปลกเหมือนกัน
ใช่
ให้ตายสิ
อร่อยว่ะ เฮ้ยอันนี้ชอบเลยอะ
แต่เรากินไข่เค็มนะ เรากินเอง
ถือว่าสอบผ่านนะ
ไม่ใช่สอบผ่านนะนี่คือแบบได้รับปริญญาเลย
ในยุค 80 นี่จะมีวงดนตรีคอมโบชื่อวงกระท้อนใช่ไหม
กระท้อนก็จะอายุ15แต่มาเป็นสาวรำวง
แต่เราจะไม่พูดถึงตำกระท้อนเราจะพูดถึงสิ่งที่อยู่ ตรงนี้เลย
คือ
เราเริ่มกินแล้ว
นี่คือ ส้มตำกระท้อน ต้องมีส้มตำนะต้องตำกระท้อนสีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมแสบดากขึ้นมาเลยเห็นดูจากสีเนี่ย
เพราะว่า จริงๆแล้วคือผมไม่ชอบลองของแปลกผมรู้สึกไม่เข้ากันแต่ผมจะลองชิมอยากรู้ว่ากระท้อนพอมาผสมอย่างเงี้ยมีความเผ็ดความอะไรพวกนี้มันจะเป็นยังไงขอลองครับ
โอ้ อันนั้นมันกุ้ง
น้อยน้อยน้อยไปนะนี่กระท้อนนี่เนื้อกระท้อนเนื้อกุ้งราดด้วย รสชาติของซอสส้มตำ
เป็นไง
ชอบอีกแล้วกินได้ โอเคลองถ้ากินได้ก็จบแล้วสำหรับผม
มันสามารถมาแทนที่ ตำมะม่วงได้เลยนะ
ตัดมาที่โต๊ะสาวๆนะฮะ อยู่กับคุณนุ่นและคุณประภาพแล้วก็น้องแนนนะฮะ ตอนนี้เราก็เป็นส่วนที่เหลือจาก PS นะฮะ ที่เขายังไม่ได้ชิมเขาทานยังไม่ได้เริ่มเลย
เขาทานเหลือไว้
ที่เห็นตรงหน้านี่ก็มีเกี๊ยวปลาลวกจิ้มนะฮะ
ค่ะ
มีหอมเจียวโรย
หอมเชียว
อันนี้ผมชอบมากแอบชิมไปหลายชิ้นเหมือนกัน เอ็นไก่ฮะไม่ใช่ข้อไก่เอ็นร้อยว่าย
เป็นร้อยหวายไก่ วาย
อีบ้าแต่นี่ทีเด็ดลาบเป็ด
ลาเป็ด
มีนี่ด้วยหนังของมันเจียวอ่ะ
นี่มันหอมเจียวอ่ะอ๋อหนังของมัน
เนี่ยเนื้อเป็ดมีหนังกรอบๆอีกทีนึงดึบๆส่วนนี้ก็ไม่ต้องแนะนำเลยอันนี้ทีเด็ดลูกเล็กเด็กแดงอะไร
อ๋อใส่
กินเลยแล้วกัน
นะ หมึ
หนวดหมึกทอด
กตากแดดอะอารมณ์อย่างนั้นแล้วก็ คือมัน
แดดเดียว
กรอบ
ทานอย่างนี้ได้ไงอ่ะมีหมึกไม่เรียกผมได้ไง
พี่ไม่กินหมึกอย่างนี้
กินทุกหมึก
อันนี้มันเป็นของแปลกพี่ไม่กินของแปลก
นะ
พี่กินกับตะท้อนไปดิตำตะท้อนตุ้ยเดี๋ยวเริ่มที่เกี๊ยวก่อนดีกว่า
ภาพคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะประภาพ
จิ้มด้วยจิ้มด้วย
คุณประภาพนี่เป็นคนที่ชำนาญเรื่องการกินเกี๊ยวมากๆก็เลยต้องขอรีวิว
ไงอะ
อร่อยมากเลยคือเข้าใจว่ามันมี texture คือหอมเยอะอะฮีเขียวเลย
ไอ้เหี้ยคืนก่อน
ยกปากออกนะยกปากออกนะ
ลงไป ลงไป
นี่เทปที่แล้วที่เราไปงานตรงพระรามเก้านี่ได้ข่าวว่ากินเละเทะเลยนะ เป็นไงเนี่ยชิมสิโห
เลียซะฉันเสียวไปเลย
หอมเจียวตามไปหน่อย
อืม
อะไรอ่ะ
ลาบหมูโอ้ย
แล้วหมู
โคตรอร่อยเลย เนื้อ
เอาคืน
มีช้อนของผม
อร่อยทุกอย่างว่ะ
อึ๊บ อึ๊บ
อันนี้ยังไม่จบอีกเหรอ
ยัง
มันยังเคี้ยวไม่หมดเลยเนี่ย
คือเหมือนไอเนี่ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ย
เกี๊ยว
ต้องที่อย่างนั้นเหมือนกันนะ
นี่น้ำตกหมูมาแล้วโอ้ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดู
โอ้ย ติดมันด้วยนะเนี่ยติดมันด้วย
ขอหน่อยขอหน่อย
อันนี้ยังไม่จบอีกเหรอโอเค
ยังค่ะ
มันเป็นเอ็นน่ะมันไม่ใช่ข้ออ่ะมันมีความแบบกรุบกรุบแล้วทอดแบบดีมากไม่มันไม่เลี่ยนแบบไม่อมน้ำมันเลย
มันมาทั้งชิ้นเลยแหละดูสิ
กรุบดีอ่ะจะพูดเลยได้ไหม
ได้
น้องเบียร์กวด
ไม่เป็นไรปากก้อนไม่ได้ยิน
พี่พอมีลูกแล้วเหรอคะ
มีนะครับมี2ใบนะครับ
สาวๆคนไหนที่เล็งๆไว้ก็เสียใจด้วยแล้วกัน
เรา
เป็ดดีกว่าเป็ดผมแนะนำวันนี้ผมชิมแล้วเชิญคุณด้วยบ้างดีกว่า
ได้
ไม่เดี๋ยวรอ
ยากเย็นแท้
ไม่เหลือแล้ว
ครบเครื่องเรื่องลาบเป็ดอร่อยอันนี้สนนราคาเท่าไหร่พี่พอ
ไม่รู้ราคาถูกทุกอย่าง
เราจะบอกว่า ทีเด็ดของลาบเป็ดก็คืออย่างที่พี่พอบอกมันมีหนังเป็ดกรุบๆกรอบๆอยู่ข้างใน นี่ให้ดู ลำแต่นอ
70 บาท
มันไม่อร่อยเดี๋ยวนุ่นรับผิดชอบเองนะ
เทลงปากแกไป
เราเสียสละให้ทุกคนนะอันนี้
พูดเลยได้ไหมพูดเลยได้ไหม
ขอยำวุ้นเส้นหน่อย
พูดเลย
น้องเบียร์ขวด
เอาเรามาดูกันนิดนึงว่าเมนูธรรมดาธรรมดาที่แบบมีทุกร้านอย่างยำวุ้นเส้นเนี่ยร้านนี้จะเป็นไง
อันนี้
เฮ้ยกินดีๆก็เป็นอย่างเราอ่ะ เข้าตา
แซ่บเข้าตา
หนึ่งชิ้นสิ โอ้ยกินหมดผักเผือกหอมเหิมเนี่ย
เฮ้ยชอบเป็นคือเป็นอะไรไม่รู้ คือภาพชอบยำรสชาติอย่างนี้มากอะคือจะบอกว่าทำเองทำไงก็ทำไม่ได้ทำเงี้ยไม่รู้ว่ะ
ขอสูตรเลย
ต้องมากินของเขาละนี่เลยยังไม่ไปถึงส้มตำถาดเลยเนี่ย
item ที่เด็ดต้องไว้ที่หลังแต่ตอนนี้
นี่แค่ชิมนี่ก็แน่นแล้ว
ยกไม่ขึ้น เอา มา
คุณนุ่นวันนี้ได้โกนขนจักรแลหรือยังอะคะ
เฮ้ยขึ้นเป็นตอพอดีเลย
เข้าตาผมพอดีเลยเมื่อกี้
ทำไมอะ
เปรี้ยวหวานนำเค็มไม่มากมีปลาหมึกมีกุ้งแล้วก็มีทุกอย่าง
เป็นมิตรกับไต
เป็นมิตรกับไต
เมนูที่เด็ดโคตรหลายๆคนชอบชื่อว่ายำปูม้า
ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยไม่รู้แน่ๆต้องกิน ฉัน ต้องกินมันด้วยมือเดียว
คือวิธีการกินปูม้าที่จะทำให้มันอร่อยอ่ะคือต้องใช้มือแล้วก็ดูด
ทำหน้าเซ็กซี่
มันสามารถที่จะได้อารมณ์มากกว่านั้นไหม
พี่อ่านทำเลยคะ
ไม่เธอต้องทำสิ หล่อนกินได้ซวบซาบเหมือนกับหล่อนกำลังออรันปูยังไงอย่างนั้น รสชาตินี้ถ้าเราจะ ชมนี่ก็จะเรียกว่าเป็นการอวยเกินไปต้องบอกว่าดูจากหน้าตาของอาหารแล้วเนี่ยมันไม่มีทางที่จะบอกได้ว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อย
ต้องมา
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาแดกเองที่นี่
ถูกค่ะ
ที่ร้านจ๊าดส้มตำถาด
จ๊าดส้มตำถาด ตรงข้ามพิซซ่าคอมพานี1112นะคะคือทั้งถนนเส้นนี้มีพิซซ่าคอมพานีอยู่ที่เดียวตรงข้ามเจอเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะมากินพิซซ่าก็
ก็มาได้
มาแวะที่นี่ได้ ตำหอยแครงไปเลย
มันแซ่บครับเดี๋ยวผมคว่ำกินด้วยอันนึง
ปกติเราจะเห็น ตำหอยแครงเนี่ยจะไม่มีเปลือกแต่ว่าที่นี่ต้องการให้มีแคลเซียม
ใช่ให้เรากินเปลือกไปด้วย
ให้กินเปลือกไปด้วยแต่ว่าด้วยความสามารถการกินของพวกเราแล้วคงไม่สามารถที่จะกินเปลือกได้
ใช่เลย
แม้ว่าจะผ่านการกินเม็ดมะขามมาอย่างโชคโชนแต่คุณก็
อ่า ไม่สามารถยำเปลือกหอยได้
เปลือกหอยได้
ผมอยากให้น้องฝึกงานเราชิมตำปลาร้าแล้วก็พูดเป็นภาษาที่บ้านหน่อยว่ารสชาติเป็นไง
ปกติเรากินนะตามบ้านภาษาอีสานเราจะต้องแบบใส่หลายๆอย่างลงไปหยิบกินเลยก็ได้เพราะที่นี่มีห้องน้ำ
อยู่ใส่ก็มีของน้ำหรอกเว้ย
กลิ่นของปลาแดกเนี่ยหอมตีดังเลยเหรอครับ
สำเนียงแบบนี้นี่หูเลยว่า มาจากอีสานใต้
เนาะ
อีสานใต้
อีสานใต้ครับศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษ
อ๋อใต้เหมือนกันเหรออ๋อว่าปลื้อว่าปลื้อบ้านไปดีมาดีบ้านเนอะ
เป็นคนใต้เหมือนกัน
คนละใต้ครับ
ฮะคนละใต้เหรอ
ใต้อีสานครับ
โอเคใต้อีสาน
อีสานใต้พอกริลส์เขาบอกว่าปลาร้าที่ใช้ในการปรุงอาหารเนี่ยหิ้วมาจากบุรีรัมย์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้น มั่นใจได้ว่าจะได้รสชาติแบบอีสานใต้ชนิดที่มิสเตอร์เอสกิโมต้องคาดไม่ถึงปกติมิสเตอร์เอสกิโมเนี่ยจะไม่กินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ส่วนมากผมจะสุ่มแค่1กับ2
สุ่มแค่1กับ2เขาจะกินทุกอย่างที่เรียกว่าเป็นอันตรายกับร่างกาย
เช่น
น้ำอัดลมปลาหมึกต้มแซ่บที่มีไขมันลอยอยู่เต็มไปหมด
อันตรายตรงไหนมันมีแต่ความอร่อย
เอาทำไม ปลาแดกจากบุรีรัมย์
สุดยอดแห่งความหอม
มันเป็นปลาแดกที่มันมีความนัว
มันนัว
นัวภาษาไทยนี่เขาแปลว่า
มัน
กลมกล่อม
มันอร่อย
เพราะฉะนั้นตำถาดจานนี้ถือว่า
โอ้แซ่บนัว
คุณต้องมาลองเองที่จ๊าดตำถาดแล้วก็มีขนมจีนเส้นสดให้คุณได้
ต่างกับแป้งหมักไงพี่
มันต่างจากแป้งหมักตรงที่มันทำกันสดๆเลย ใช่ไหม มันต่างกันอย่างนั้นใช่ไหม
ขนมจีนเส้นสดเนี่ยข้อดีของมันคือมันทำสดใหม่แล้วก็มีอายุน้อยกว่าคือมันไม่ได้ใส่สารเหมือนกับขนมจีนเส้นหมักรสชาติของมันคือมันจะอร่อยกว่าเส้นหมัก แต่ในขณะเดียวกันส่วนมากก็ราคาก็จะแพงกว่าเส้นหมัก
ถ้าให้เรากินให้ได้รสชาติได้ original จริงๆเราต้องไปกินที่เมืองจีนใช่ไหม เมืองจีน
พี่อันจากที่แบบกินมาหมดเนี่ยชอบอันไหนที่สุด
ชอบ037 เพราะว่า037จะทำให้รสชาติที่มันเยี่ยมยอดอยู่แล้วเนี่ยสุดยอดขึ้นไปอีก แม้แต่พอกริลส์ก็
ผมได้ที่แล้วผมได้เมนูที่ผมต้องการกับแก้มกันมาเรียบร้อยแล้วก็แซ่บหลายอย่างนี้ถ้าไม่ขับรถมาที่ผมคว่ำอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยแล้วพูดแล้วขับรถไม่ได้แล้วเอากุญแจรถไปเลยเอากุญแจรถไปเลยไม่ขับแล้ว
เอา อะไรยื่นออกมา
นึกว่าไม่รุ่นใหม่
มันคือแกงอะไรนะพี่
แกงเห็ด
ดีไหม
รสชาติดีต้องลอง
อร่อยครับ ลงตัวพี่
คนแก่ๆนะ
สภาพของอาหารตอนนี้เนี่ย ทำให้ผมนึกถึงเมืองฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิในช่วง สงครามโลกครั้งที่2เลยนะหลังจากที่โดนระเบิดนิวเคลียร์นี่ไม่ต่างจาก สภาพของ อาหารระเบิดอะไรนะ
Little Boy
Little Boy
และนี่
คือผมถึงกับต้องสั่งกลับบ้านเลยนะ แกงเห็ด
มันคือแกงอะไรนะพี่
แกงเห็ด
คนแก่ๆนะ
แกงเห็ด
โอเค
เป็ดย่าง
ก่อนที่จะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ผมว่าเราต้อง
ย้ายดาก
ย้ายดากกันดีกว่าที่นี่นี่ได้ยินข่าวว่ามีวิฟิแต่ไม่ฟรีใช่ไหม
ฟรี
ไม่เห็นคำว่าฟรีสักคำเลยนะ
มี password นี่ไง
ทำให้ผมไม่กล้าใช้เลยเพราะไม่มีคำว่าฟรีเดี๋ยวกลัวจะเรียกเก็บเงินทีหลังสรุปว่าฟรีใช่ไหม
ได้
จ๊าดส้มตำถาดเนี่ยมีวิฟรีให้ใช้ฟรีเลยนะ แม้ว่าจะไม่มีคำว่าฟรีก็ใช้ได้เลยเพราะว่ามันฟรี ขณะนี้เวลาบ่าย 3:50 นาที เป็นเวลาที่
แดดร้อน
มันแทบจะเป็นมื้อเย็นอยู่แล้ว
ก็เป็นมื้อถือว่าเป็นมื้อเที่ยงอยู่
เรา เริ่มเคลื่อนที่ได้ช้าลงเพราะว่าอาหารอยู่ในท้องเราเนี่ยแน่นเต็มไปหมดเลยขอบคุณ
มื้อบ่าย
ร้านจ๊าดส้มตำที่
ได้ตำถาดมาให้เรากินอย่าง
ได้ นำเสนอตำถาดให้กับพวกเราซึ่งมันยอดเยี่ยมมากเลย
เท่าที่เหลือเมื่อกี้ก็ไม่เหลือ
เรียกว่าไม่เหลือเลยดีกว่า
เท่าที่เหลือคือไม่เหลือ
ซึ่งถ้าอยากจะมาแดกตำถาดที่นี่ก็มาได้เลยที่ถนน
พระยาสัจจาค่ะ อยู่ระหว่างซอยบ้านสวนและพระยาสัจจา 6 กับ 8
จังหวัดชลบุรี
ปิดทุกวันพุธนะครับ เปิดเวลา 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่ง อย่ามาผิดวันนะ
วันนี้เปิดวันแรกแล้วเราก็ได้กินตำถาดจานแรก
ก็ถือว่าเป็นการเปิดบริสุทธิ์ที่คุ้มค่าในการเปิด
มัน คุ้ม ใช่คุ้มค่าต่อการเดินทางมาเพราะว่ารสชาติมันทำให้เราเนี่ยแสบดากได้อย่างเต็มที่เลย
ใช่ ก็ไม่รู้จะแสบไม่แสบก็เดี๋ยวกลับไปถึงห้องน้ำก็น่าจะรู้กัน
โอเคสำหรับวันนี้
เทปหน้าเราไปไหน
เทปหน้าเราจะไปไหนไม่มีใครรู้เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเทปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน โอกาสต่อไปกับเปิดบริสุทธิ์ ไปเถอะ อิ่มแล้วนี่
ดูว่าจะยืนสู้แสงได้นานแค่ไหน
กลับไปกินต่อ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ชะยีหนอ เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
คนไปทุกสารทำยังไงให้เขาเลิก